ท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ อิ๊ดออดิโอเทคนิค พามาดูเป็น power amp นะครับ เป็น power amp ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Rock Music นะครับ เป็นของยี่ห้อ Rock Music รุ่น Q1000 นะครับตัวนี้ผมลองหาดูสเปคในอินเทอร์เน็ตแล้วไม่มีนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นแอมป์ประกอบของบริษัทนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านไปลองคำนวณวัตต์ตามสเปคที่เขาให้มานะครับ ตามไฟตาม ชุดไดที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยราคากันนะครับว่าตัวนี้จะปล่อยกันเท่าไหร่วัตต์ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมไม่รู้สเปคจริงๆครับพอดีหาสเปคในเน็ตไม่มีนะครับตัวนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ Rock Music นะครับ เป็นของยี่ห้อ Rock Music น่าจะไม่ใช่แอมประกอบทั่วไปนะครับ น่าจะเป็นแอมประกอบบริษัทอยู่นะครับดูจากหน้าเครื่องแล้ว อันนี้ก็ถ้าใครมีข้อมูลก็แนะนำมาได้นะครับไม่ว่ากันนะครับโอเคนะครับ ผมจะพามาดูข้างในนะครับ ข้างในของ power amp ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลง2ลูกนะครับเหมือนกับว่ามันจะวางทั้ง2ชุดเลยนะครับ คือ หม้อแปลง1ลูกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าชุดไฟนะครับชุดไฟ1ชุดแล้วก็ตัวไดนะครับ ตัวได1ชุดแยกกันแบบซ้ายขวาอิสระเลยนะครับ ไม่ใช่หม้อแปลงลูกเดียวนะครับ สำหรับไฟเลี้ยงของตัวนี้ก็เป็นไฟ 40 โวลต์ 0 40 นะครับ ก็คือออก 40 0 40 เป็นไฟ 3 เฟสนะครับ ก็จะมี ตัวนี้ capacitor 80 โวลต์ 3,300 ไมโครฟารัดนะครับ 4 ตัวนะครับ ต่อข้างนะครับแล้วก็จะมีทรานซิสเตอร์ไดก็ ข้างละ 8 ตัวนะครับ 4 คู่ข้างละ 8 ตัวนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ ไฟเลี้ยง 40 0 40 นะครับ ข้างในก็แบบนี้นะครับข้างในแน่นๆอยู่นะครับ ผมลอง test แล้วตัวนี้ถือว่าแรงอยู่นะครับถือว่ากำลังขับแรงอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ ว่าตัวนี้มันกี่วัตต์นะครับ ตัวนี้บอร์ดเป็นของ Rock Music เลยนะครับแผ่นพิมพ์เป็นของ Rock Music Rock Music ทั้งเครื่องนะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านใดที่มีความรู้ก็ ลองไปคำนวณสเปคกันเอานะครับ แล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อผมเข้ามานะครับFacebook ก็ อิ๊ดออดิโอเทคนิค นะครับ เบอร์โทรก็ 0990264770 นะครับ สินค้าอยู่นวนครคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ครับหน้าตาของ power ก็จะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงกันนะครับตอนนี้ผมต่ออยู่เป็นตู้ PS 12 นิ้ว 1 ใบ แล้วก็ตู้เบสหน้าเปิด 15 นิ้ว 1 ใบนะครับ คือต่อ เส้นเดียวก็หากันนะครับ ไม่ได้แยกเบสกับกลางแหลมนะครับ คือต่อรวมกันเสียงอาจจะ ไม่แยกแบบชัดเจนนะครับ แต่ว่าผมจะลองขับให้ดูนะครับ ว่าผมขับ 15 นิ้วตู้ซับ 1 ใบ แล้วก็ PS 12 1 ใบ คือใช้ข้างเดียวขับนะครับ ขับทีละข้างนะครับ ว่ามันจะออกไหมนะครับ ผมลอง test ให้ดูนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0990264770 นะครับ อิ๊ดออดิโอเทคนิค ครับเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ไว้ให้ดูนะครับก็ฝากติดตามทาง YouTube กันด้วยนะครับฝากติดตามทาง Facebook กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับ อันนี้ผมต่อรวมกันข้างเดียวนะครับไฟขึ้นแค่เม็ดเดียวนะครับไฟขึ้นแค่เม็ดเดียว
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันดินชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนผ่านคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
นะครับเดี๋ยวผมจะ test อีกหนึ่งข้างให้ดูนะครับผมไม่ได้ปิด power amp นะครับก็คือ test กันให้เห็นเลยนะครับ สำหรับสายลำโพงนะครับ ตอนนี้ผมสลับสายลำโพงแล้วครับต่อเหมือนเดิมครับลำโพงชุดเดียวครับ
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย นอกแล้วหนึ่งไล่ ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยกินแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันบอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย
นะครับสำหรับ power amp ตัวนี้ก็สำหรับจากการที่ผม test มานะครับขับ ดอก 15 นิ้วดอก 12 นิ้วข้างละ 2 เป็นเสียงกลางนะครับ แล้วก็ขับ sub bass ดอก 18 นิ้วข้างละ 1 ดอกได้นะครับสบายๆเลยนะครับ power amp ตัวนี้เพราะว่าข้างในก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับข้างในก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแค่ว่าเป็นแบรนด์ที่ ผมหาสเปคในอินเทอร์เน็ตไม่มีแต่ว่า Rock Music นี่มีในหน้าเว็บนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีครับ Power Amp รุ่นนี้ไม่มี ผมก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่ากำลังวัตต์ของตัวนี้ขับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า 18 ข้างละดอกนี่ได้สบายๆนะครับ15 12 ข้างละ 2 ดอกนี่ได้นะครับ ที่ผมขับก็คือ ข้างเดียวก็คือ 15 นิ้ว 1 ดอก แล้วก็ 12 นิ้วไอเป็นตู้ PS 1 ใบครับก็ขับออกนะครับ ขับออกสบายๆเลยเมื่อกี้เปิดไฟแค่ข้างละ 1 เม็ดนะครับ ที่ไฟมันขึ้นเร็วเพราะว่าผม boost เสียงเบสขึ้นด้วยเพราะมันมีตู้เบส 15 นิ้วด้วยนะครับ ถ้าเปิดแค่กลางแหลมธรรมดาก็ ไฟไม่น่าจะขึ้นนะครับ ถ้าเปิดแค่นี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ ไปลองคำนวณ วัตต์กันเอานะครับ ไฟเลี้ยง 40 0 40 ตัว capacitor ก็ 80 300ไอ้3,300 ไมโครฟารัด4ตัวนะครับ แล้วก็จะมีไดโอด bridge 2ตัวประกบกันอยู่นะครับ จะมีไดโอด bridge 2ตัวประกบกันนะครับไม่ใช่ว่ามันแตกนะครับ มันประกบกันอยู่ แล้วก็จะมีทรานซิสเตอร์ ฝั่งละ 4 คู่ก็คือแยกอิสระเลยนะครับ ฝั่งละ 4 คู่ก็คือ 8 ตัวนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยงอะไรเหมือนกันหมด แล้วก็จะมีชุด delay นะครับแอม power amp ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ test ให้ดูแล้วนะครับ ใช้งานปกติสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ Eat Audio Technique เบอร์โทรก็ 0990264770 หรือใครจะวิ่งมาดูเครื่องมาฟังเสียงก็ สินค้าอยู่นวนครคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ก็ฝากติดตามทาง Facebook ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ Facebook ก็ Eat Audio Technique YouTube ก็ Eat Audio Technique นะครับขอบคุณครับ